วันนี้หลายคนนะคะเข้าใจผิดคิดว่าการใช้สบู่ล้างหน้าทำให้ผิวของเราแห้งตึงค่ะ มันเป็นเพราะว่าเรายังไม่เคยเจอสบู่ที่ดีไงคะ เพื่อเป็นของขวัญให้กับ partner ลาชูเล่ทั่วโลก จากการที่เรานะคะได้สร้างยอดขายนะคะ สบู่ล้างหน้าสูตรเดิมเป็นพันๆล้านมาแล้ว มาถึงตอนนี้ค่ะลาชูเล่ได้เปิดตัวสบู่นาโนสูตรแรกของโลกแล้วในวันนี้ค่ะ หลายคนถามนะคะว่าสบู่นาโนสูตรแรกของโลกของลาชูเล่คืออะไร วันนี้สิ่งที่แตกต่างพัฒนาจากสูตรเดิมนะคะ สิ่งแรกเลยกล่องสีเขียวกล่องนี้นะคะ เป็นสบู่นาโน whitening soap ค่ะ นั่นคือวันนี้เราใช้นวัตกรรมนาโนในการผลิตผลิตภัณฑ์ลาชูเล่เนี่ยสามารถที่จะระบุชื่อคำว่านาโนอยู่บนกล่องได้ ก็เพราะว่าเรามีสารสกัดที่เป็นนาโนจริงๆค่ะ แล้วก็เรื่องที่2นะคะ สิ่งที่พัฒนามาจากสูตรเดิมก็คือว่าสบู่ก้อนนี้มีสารสกัดเพื่อดูแลผิวพรรณของเรานะคะ เพิ่มขึ้นจากเดิมถึง 12 สารสกัดด้วยกัน และสารสกัดทั้ง 12 ชนิดนี้นำเข้าจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ฝรั่งเศสแล้วก็เยอรมันนะคะ วันนี้เราได้ใช้สบู่ล้างหน้าที่ดีที่สุดเท่าที่เคชมเคยใช้มาเลย เพราะเคชมบอกเลยว่าด้วยนวัตกรรมนาโนจะทำให้ตัวฟองอะค่ะ มีความละเอียดจริงๆ แล้วตัวความนุ่มของฟองจะอยู่ได้นานมากๆ วันนี้การล้างหน้าด้วยการทำฟองโฟม ด้วยการใช้มือของเรานะคะ หรือถุงตาข่ายในการตีฟองโฟมทำให้ฟองที่เกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ และนำตัวฟองนั้นมาล้างนวดวนเบาๆบนใบหน้าเพียงแค่ไม่เกิน 1 นาทีนะคะ สิ่งที่เราจะสัมผัสได้ในสบู่ก้อนนี้นั่นก็คือว่าหน้าสะอาดแน่นอนค่ะ นั่นคือสิ่งแรกที่เราต้องการจากการล้างหน้า แต่สิ่งที่2ที่ตามมานั่นก็คือว่าผิวของเรานะคะ สะอาดแล้วก็ล้างสารที่เป็นผิวติดสารได้เป็นอย่างดี และด้วยสารสกัดนะคะที่มีตัวน้ำมันแมคคาเดเมียที่อยู่ในสบู่ก้อนนี้ จะแตกต่างจากสูตรเดิมๆทั่วๆไปเลย คุณไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าความชุ่มชื่นในผิวของคุณจะหายไป เพราะตัวน้ำมันจากเมล็ดแมคคาเดเมีย มีงานวิจัยบอกเลยค่ะว่าตัวนี้นะคะจะให้ความชุ่มชื่นกับผิวนะคะ ใกล้เคียงกับผิวหน้าหรือว่าน้ำหล่อเลี้ยงผิวตามธรรมชาติของผิวหน้าของเรามากที่สุดเลยค่ะ ในทุกๆวันที่ผ่านมา เราไม่รู้ว่าเราใช้อะไรล้างหน้า และทุกๆ ครั้งที่ผ่านมาเราใช้เวลากับการถูหน้าแรงๆนานแค่ไหนแล้วนะคะ วันนี้ตัวน้ำมันนะคะจากเมล็ดแมคคาเดเมีย จะกลับมาทำให้คุณมีผิวที่ชุ่มชื่นมากกว่านะคะสูตรเดิมที่เป็นวิตามิน E แต่ในสูตรนี้ก็ยังคงมีวิตามิน E อยู่เพื่อประสานทำให้ผิวของเราชุ่มชื่นเพิ่มเข้าไปอีกค่ะ เป็นการรวบรวมสารสกัดราคาแพง และหายากที่สุดนำมารวมกันครั้งแรกของโลก จึงทำให้เป็นสบู่ที่หายากมากๆ เป็นสินค้าพิเศษที่ลาชูเล่มอบให้สำหรับคนที่ต้องการอยากจะสัมผัสนะคะ ความเลอค่าของใบหน้าตั้งแต่ขั้นตอนของการล้างหน้า วันนี้นะคะสบู่ 1 ก้อนราคาอยู่ที่ 350 บาทนะคะ ปริมาณ 60 กรัม แล้วก็วันนี้ลาชูเล่จัดเป็นเซตให้ในความคุ้มค่าพิเศษนะคะ นั่นก็คือเซตหนึ่งจะมีทั้งหมด 5 ก้อนด้วยกัน คุณเป็นสมาชิกจะสามารถสั่งซื้อได้ในราคาเพียงแค่ 1,400 บาทใน 1 เซตนะคะ จะมีทั้งหมด 5 ก้อนค่ะ แต่ถ้าคุณอยากได้รับนะคะ ราคาพิเศษหรือโปรโมชั่นที่มากกว่านี้ลองสอบถามไปที่ partner ของคุณนะคะ วันนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ สบู่สูตรแรกของโลกค่ะ Nano Whitening Soap ค่ะ จากลาชูเล่ค่ะ